ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันสกุณา สาระนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะเมื่อดิฉันได้อ่านรายละเอียดของญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจฉบับนี้ ดิฉันเชื่อว่าหลายท่านคงเห็นตรงกันว่า ญัตติไม่ไว้วางใจฉบับนี้มีข้อกล่าวหาที่นับว่ารุนแรงมากที่สุดฉบับหนึ่งเท่าที่เคยมีมา ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าญัตตินี้ได้กลั่นออกมาจากความรู้สึกทุกข์ร้อนของประชาชนที่ทับถมสะสมขึ้นตลอดเวลาภายใต้การบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐบาลนี้ได้ส่งมอบความทุกข์ถึงมือประชาชนอย่างทั่วถึงและไม่เหลื่อมล้ำ และแน่นอนว่าพี่น้องภาคเกษตรกรภาคการเกษตรก็ย่อมได้รับความทุกข์ที่เกิดจากการบริหารที่ล้มเหลวเช่นนี้เช่นกัน พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญในการพัฒนาด้านการเกษตรมาโดยตลอด พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคที่ใกล้ชิด และเป็นที่พึ่งหวังให้กับพี่น้องเกษตรกรตลอดมา จึงทนไม่ได้กับรัฐบาลที่ละเลยไม่เห็นหัวเกษตรกร จึงทนไม่ได้กับรัฐบาลที่เอาแต่จะสร้างปัญหา และซ้ำเติมความทุกข์ให้กับเกษตรกรมาโดยตลอด ดิฉันจึงได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยให้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจบุคคลสองท่านที่เป็นตัวการสร้างความทุกข์ให้กับพี่น้องเกษตรกรนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ในข้อกล่าวหาการบริหารงานด้านการเกษตรที่ผิดพลาดร้ายแรง โดยจะอภิปรายใน3ประเด็นหลักคือ 1. ความไม่รู้ปัญหาของเกษตรกร 2. ความไม่มีภูมิปัญญาในการแก้ปัญหาของเกษตรกร 3. ความไม่มีใจในการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร 3 ประเด็นซึ่งเป็นต้นเหตุของความล้มเหลวการบริหารด้านการเกษตร3ประเด็นที่ทำให้เกษตรกรกว่า 20 ล้านคนต้องเดือดร้อนและมีชีวิตที่ยากลำบาก ท่านประธานคะ วิกฤต 19 ส่งผลให้ประชาชนจากภาคอุตสาหกรรมในเมืองใหญ่ต้องย้ายกลับคืนสู่ภูมิลำเนาทำให้อัตราการย้ายคืนถิ่น พุ่งจาก 500,000 คนต่อปีมาเป็น 1.6 ล้านคนต่อปี ซึ่งแรงงานกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็กลับไปสู่ภูมิลำเนา กลับไปสู่ภาคการเกษตรกลับไปพร้อมความรู้และทุนรอนที่อุตส่าห์สะสมมา ท่านประธานคะ แทนที่รัฐบาลจะใช้สถานการณ์นี้พลิกฟื้นวิกฤตให้เป็นโอกาส พัฒนาด้านการเกษตรให้แข่งขันได้ อย่างเป็นรูปธรรมกลับพบว่ารัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเกษตรกลับเพิกเฉยต่อภารกิจอันเป็นความหวังต่อการพัฒนาประเทศ ตลอดระยะเวลา2 ปีกว่าๆที่ท่านอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีดิฉันไม่เคยได้ยินแม้สักครั้ง ที่ท่านจะพูดถึงการพาเกษตรกรผ่านสถานการณ์โควิดนี้ได้อย่างไร ไม่เคยได้ยินแม้สักครั้งว่าท่านจะผ่าน สถานการณ์โควิดท่านจะพลิกพาเกษตรกรพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้อย่างไร ดิฉันแทบจะไม่เห็นบทบาทในการเป็นที่พึ่งหวังให้กับประชาชนภาคการเกษตรได้เลย ท่านประธานคะ ภาพความเสียหายจากการระบาดของลัมปีสกินเป็นเรื่องหนึ่งที่ได้สะท้อนข้อกล่าวหาที่ดิฉันได้อ้างถึงอย่างชัดเจนค่ะ โรคลัมปีสกินได้แพร่เข้ามาในประเทศของเราตั้งแต่ต้นเดือนมีนาโรคระบาดนี้ได้ระบาดไปทั่วประเทศโดยเฉพาะภาคอีสานภาคเหนือและภาคตะวันตก การระบาดครั้งนี้เกษตรกรหลายครอบครัวถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัว ท่านประธานคงทราบดีว่าผู้เลี้ยงวัวในชนบทภาคเหนือภาคอีสานส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรรายย่อยค่ะเลี้ยงวัวครอบครัวละ5 ตัว 10 ตัว รูปแบบการเลี้ยงไม่เหมือนกับปศุสัตว์ฟาร์มขนาดใหญ่วัวเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัว เกษตรกรมีชื่อเรียกให้วัวของเขาทุกตัวนะคะท่านประธาน นอกจากนี้วัวยังเป็นหลักประกันความมั่นคงของครอบครัว วัวเป็นเหมือนเงินออมก้อนสุดท้ายที่เกษตรกรจะควักออกมาใช้เมื่อมีความจำเป็นจริงๆ หลายครอบครัวขายวัวเพื่อแลกกับค่าเทอมเพื่อสร้างอนาคตให้ลูกหลานนี่คือชีวิตของเกษตรกรในชนบทที่ยากจนและมีทางเลือกไม่มากนักค่ะท่านประธาน ดังนั้นการที่รัฐบาลละเลยที่จะควบคุมโรคระบาดลัมปีสกินจึงสร้างความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ ต่อชีวิตเกษตรกร ท่านประธานคะโรคลัมปีสกินเป็นโรคอุบัติใหม่ค่ะเกษตรกรไม่เคยรู้จัก อยู่ๆวัวก็มีไข้เกิดแผลผุพองการระบาดของโรคเป็นไปอย่างรวดเร็ว ในวันที่วัวป่วยและไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจะต้องรักษาอย่างไรเกษตรกรต้องเผชิญปัญหาไปตามยถากรรมวัคซีนไม่มียาขาดตลาด หรือที่มีอยู่บ้างก็เป็นวัคซีนเถื่อนที่มาด้วยต้นทุนสูง เข็มละ300 บาท500 บาท800 บาทตัวหนึ่งต้องฉีดหลายเข็มบางตัวต้องใช้จ่ายถึงหลักหมื่นบาทต่อตัวค่ะท่านประธาน แม้เงินไม่มีก็ต้องหยิบยืมมาจ่ายยื้อเวลารักษากันไปตามมีตามเกิดสุดท้ายวัวก็ตายเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ดิฉันจะขออนุญาตโชว์คลิปนะคะซึ่งจะแสดงถึงความทุกข์ร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวอย่างชัดเจนที่สุด ขอรบกวนเปิดคลิปด้วยค่ะ
ให้หมู่ฉันไปกู้หนี้กลุ่มเลี้ยงโค หมู่ฉันไปเอาเลี้ยงโคมาแล้วถ้าปลูกหญ้าก็ว่าไปปลูกหญ้าว่าบ่ให้ค่าเกี่ยวข้าว แต่หมู่ฉันเลี้ยงวัวแล้ววัวตาย ก็บ่มีผู้มาเบิ่งแต่ตกลงผู้ใดสิมาซอยหมู่ฉัน คอยมอดไปมอดไป คล้ายๆกับว่า โรคร้ายแรงคักบ่รู้ว่าโรคอีหยัง มันเป็นแผลเวอะหวะจังซี่กะแผลก็ลึก มันนี่ตัวนึงเขียวๆดำๆอยู่นั่นแยกไว้น่ะขาไข่ เดี๋ยวนี้ขาไข่ขาบวมขังไว้มันอีแม่ม่านนี่แม่ม่าน8 เดือนนี่
ต้องเสียงดัง
ลงคอ
ต้องเสียงดัง
อ่อนต้นเสีย แต่ว่าสิเป็นอาการจังไดจังก็บ่รู้ว่าลูกผีลูกคนอยู่ มี23ตัวเป็น23ตัว เสียใจเด้ ลงเวลาขา มันเหลือใจกัน เหลือตัวหลายเหลือตัวหลายเหลือตัวรักษาหลาย ตัวสิได้เป็นตัวงัวเนาะ ไปบ้า เพิ่งตายนี่ค่ะ บักลาเอ้ยอยู่นี่เด้อก้าวเอ้ย งัวตัวนี้ฉันนี่เนาะ ฉันซื้อมางัวโครงการ งัวโครงการแล้วบัดนี้ ฉันท่านนิสัยดีเขาอยู่
ค่ะ
บัดนี้พอแต่ลูกตัวเถิกมานี่โอกาสว่าดีใจว่าสิได้ขายเพราะว่าสิได้ใช้หนี้เพราะว่ารัฐบาลเพิ่
ค่ะท่านประธาน นี่คือความทุกข์ของพี่น้องเกษตรกรนับแสนราย
นก็ลดพักหนี้ให้อยู่
เป็นความทุกข์ยากที่ไม่เคยมีรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรคนไหนเคยทำกับเกษตรกรได้ขนาดนี้มาก่อนค่ะ ท่านประธานคะเกษตรกรได้พยายามทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดแต่การระบาดนั้นรุนแรงเกินกว่าที่เกษตรกรและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะรับไหวค่ะ จากมีนามาเมษาพฤษภาการตอบรับจากภาครัฐจึงเงียบกริบค่ะ ความรู้สึกโดดเดี่ยวเริ่มชัดเจนจนกระทั่งมีคำถามจากชาวบ้านนะคะถามดิฉันว่าท่านสส รัฐบาลเพิ่นบ่ฮู้เลยเหรอคะว่าเฮากำลังประสบปัญหาอย่างอยู่รัฐบาลเพิ่นบ่คิดจะซ่อยเหลือเฮาเลยบ่คะ นี่คือคำถามจากปากประชาชนค่ะท่านประธาน นี่เป็นคำถามที่เรียบง่ายตรงไปตรงมาแต่สะท้อนความห่างเหินระหว่างรัฐและเกษตรกรได้อย่างชัดเจนที่สุด และสะท้อนถึงความไม่เข้าใจของรัฐที่มีต่อปัญหาประชาชน การที่รัฐมนตรีไม่ได้ลงสัมผัสพื้นที่ไม่เคยได้พูดคุยกับเกษตรกรทำให้ท่านไม่เข้าใจปัญหาทำให้ท่านไม่รู้จักปัญหาที่แท้จริงค่ะนี่คือจุดอ่อนที่สุดของรัฐมนตรีเฉลิมชัยและเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่ความล้มเหลวทั้งหมดที่จะตามมา เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าทำให้สสในแต่ละพื้นที่นำปัญหาเข้ามาพูดถึงเริ่มตั้งแต่การแถลงข่าวของท่านสสวิสุทธิ์ชัยนรุณพรรคเพื่อไทย นำมาสู่การตั้งญัตติด่วนของท่านสสนิยมเวชกามาพรรคเพื่อไทยในวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ในวันนั้นสสทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านมากกว่า 40 ท่านก็ได้ลุกขึ้นมาอภิปรายถึงความทุกข์ร้อนและกดดันให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกร ท่านประธานคะ การปล่อยปละละเลยไม่ควบคุมการระบาดณวันนี้จำนวนวัวตายสะสมตัวเลขแตะครึ่งแสนนะคะจำนวนวัวป่วยสะสมมากกว่าครึ่งล้านค่ะ ค่ายาที่ชาวบ้านต้องจ่ายไป ยาเถื่อนวัคซีนเถื่อนอีกส่วนหนึ่งค่าความเสียหายผลิตภาพ และสูญเสียการเจริญพันธุ์วัวเป็นหมันไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต รวมความเสียหายครั้งนี้เป็นเงินนับหมื่นล้านค่ะที่เจ็บปวดก็คือเงินจำนวนนี้เป็นเงินออมของเกษตรกรรายย่อยทั่วประเทศค่ะ ที่ต้องจ่ายเพื่อสังเวยความไม่รู้ปัญหาภูมิปัญญาไม่มีของรัฐมนตรีที่ชื่อเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะ ท่านประธานคะนอกจากนี้ตลาดนัดวัวควายก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกกระทบอย่างมากเช่นกัน ตลาดนัดวัวควายเป็นของคู่กันกับวิถีของเกษตรกรในชนบท แต่ละจังหวัดมีพ่อค้าแม่ค้านับร้อยรายที่อาศัยช่องทางนี้ทำมาหากิน เมื่อรัฐบาลควบคุมโรคระบาดล้มเหลวตลาดนัดก็ต้องถูกสั่งให้หยุดค่ะธุรกิจนี้ก็ต้องหยุดชะงักลงเกษตรกรก็ขายวัวไม่ได้พ่อค้าแม่ค้าก็ขาดรายได้ไม่มีเงินต้องกู้หนี้ยืมสิน เมื่อเช้านะคะในพื้นที่ของท่านสุทินคลังแสงก็มีชาวบ้านได้รายงานนะคะว่าเมื่อตลาดนัดไม่เปิดชาวบ้านก็ต้องเอาวัวขนใส่รถนะคะไปขายตำรวจก็มาจับขูดรีดเงินจากเกษตรกรซ้ำร้ายเข้าไปอีกค่ะท่านประธาน ตัวเลขความเสียหายนับหมื่นล้านนี้ท่านรัฐมนตรีจะรับผิดชอบอย่างไร ท่านก็คงจะลุกมาตอบในเรื่องของการเยียวยาค่ะสำหรับการเยียวยาถ้าเป็นรัฐมนตรีช่วยประพัฒน์เป็นผู้ตอบพอที่จะรับฟังได้ค่ะ แต่ถ้าท่านรัฐมนตรีตัวจริงท่านเฉลิมชัยหากท่านยังลุกขึ้นมาตอบเพียงเรื่องการเยียวยา ถ้าท่านเป็นถึงเจ้ากระทรวงแล้วยังคิดได้แค่นี้ดิฉันคิดว่า ท่านเป็นได้แค่รัฐมนตรีเกรด 4ค่ะ วันนี้ดิฉันได้นัดแนะเกษตรกรเฝ้าติดตามการตอบข้อกล่าวหาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ดิฉันหวังว่าท่านจะลุกขึ้นมาตอบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง และใช้โอกาสนี้บอกกับพี่น้องเกษตรกรยืนยันด้วยข้อเท็จจริงชี้แจงด้วยเหตุผลว่าข้อกล่าวหาของดิฉันเป็นเท็จอย่างไรบ้าง ท่านประธานคะ ดิฉันทราบว่ารัฐมนตรีดิฉันไม่ทราบว่ารัฐมนตรีท่านนี้จะรู้หรือไม่ว่าเงินเยียวยาที่ท่านกำหนดขึ้นมานั้นมันเป็นเพียงเศษความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับเกษตรกร เพราะท่านคิดเพียงมูลค่าของราคาวัวท่านยังไม่ได้คำนึงถึงด้านการสูญเสียผลิตภาพด้านอื่นๆท่านไม่คำนึงอัตราของการแลกเนื้อที่ลดลงวัวที่อ่อนแอโตช้าวัวที่เป็นหมันลูกวัวที่ควรจะได้จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเป็นเรื่องความสูญเสียโอกาสอื่นๆค่ะ ที่กระทบต่อความมั่นคงอันแสนเปราะบางของครอบครัวเกษตรกร ท่านประธานเชื่อไหมคะความเสียหายที่เกษตรกรต้องแบกรับนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยหากท่านรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงพอจะมีภูมิรู้อยู่บ้าง หากรัฐมนตรีให้ความสนใจเปิดรับข้อมูลและเตรียมรับมือกับความเสียหายเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ แต่น่าเสียดายที่ท่านไม่ได้ทำการไม่ทำในสิ่งที่ควรต้องทำเป็นผลของการไร้ภูมิปัญญาและเป็นเหตุของความหายนะที่เกษตรกรต้องแบกรับค่ะ ท่านประธานคะแม้ว่าโรคลัมปีสกินจะเป็นโรคอุบัติใหม่ในไทยแต่โรคนี้ไม่ใช่โรคใหม่ค่ะโรคนี้เคยระบาดในหลายประเทศรวมทั้งในทวีปเอเชียของเรามีข้อมูลและองค์ความรู้จากหลายสถาบันจากหลายแหล่ง องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO ก็ได้ส่งหนังสือเตือนค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมพ.ศ. 2563 ให้เฝ้าระวังประเทศไทยพม่าลาวเวียดนามจัดอยู่ในประเทศที่มีความเสี่ยงสูงและควรเตรียมรับมือกับการระบาดของโรคตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ค่ะท่านประธาน รูปแบบหรือพฤติกรรมการระบาดของโรคเป็นอย่างไรก็มีรายงานมากมายค่ะว่าการระบาดจะเริ่มต้นในต้นปีและก็จะ ระบาดสูงขึ้นเรื่อยๆและจะสูงสุดในกลางปีซึ่งเป็นฤดูร้อน ประเทศไทยของเราหน้าร้อนฤดูร้อนมันมีมากค่ะเพราะฉะนั้นการระบาดมันจึงจะมีมากกว่าประเทศอื่นๆค่ะ หน่วยงานด้านการเกษตรและประมงจากเซาท์แอฟริกา ก็ได้ให้ข้อมูลเรื่องพฤติกรรมของโรคนี้ว่าโรคนี้มีความรุนแรงมากอัตราการระบาดจะมีถึง 5-45% อัตราการตายมีถึง 10% ความร้ายแรงของโรคมากสุดก็คือตายที่รอดก็มีผลิตภาพลดลงเช่นโตช้าที่สำคัญก็คือ วัวที่หายแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นหมันถาวรค่ะ จากข้อมูลนี้ทำให้เราสามารถประมาณการความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้คร่าวๆประเทศไทยเรามีวัวอยู่7ล้านตัว ดังนั้นการติดเชื้ออาจจะไปถึง 700,000 ถึง 35,000 ตัว อัตราการตายอาจสูงถึง 70,000 ถึง 350,000 ตัว นี่คือความเสียหายที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นซึ่งเราสามารถประเมินได้ค่ะ คำเตือนก็มีค่ะความรู้ก็มี ที่ไม่มีคือใจของรัฐมนตรีค่ะ เพราะรัฐมนตรีไม่มีใจที่จะดูแลเกษตรกรค่ะความเสียหายจึงเกิดขึ้นจริง เราสามารถเตรียมตัวรับมือกับโรคร้ายนี้ได้ด้วยวัคซีนราคาเพียง 40 บาทต่อโดสค่ะท่านประธาน เพียง 40 บาทต่อโดสก็จะรับมือกับโรคนี้ได้ และ เกษตรกรก็จะไม่ต้องเจอกับสภาพปัญหาแบบนี้ค่ะ เกษตรกรก็จะกลับจากหลังมือเป็นหน้ามือได้ทันที แต่น่าเสียใจและเสียดายที่ท่านไม่ได้ทำค่ะ เพราะความไร้ภูมิปัญญานี้เองที่ทำให้รัฐบาลไม่มีสมรรถภาพเพียงพอที่จะใช้งบประมาณหลักร้อยล้านเพื่อจัดการกับภัยพิบัติให้ทันเหตุการณ์ได้ จึงเข้าสู่คลาสสิกวัวหายล้อมคอกแต่ครั้งนี้คงเป็น วัวตายค่อยจ่ายวัคซีนค่ะ ท่านประธานคะข้อมูลก็มีครบเกินกว่าจะอ้างเป็นโรคอุบัติใหม่ และการเตือนจาก FAO ก่อนการระบาด ก็มีมาถึงก่อนหน้านั้นถึง 5-6 เดือนเกินกว่าจะแก้ตัวใดๆได้ จากการระบาดที่รุนแรงยืดเยื้อเอาไม่อยู่ระดับนี้ทำให้ดิฉันตั้งข้อสังเกตเป็น2ทาง ทางที่1ก็คือรัฐมนตรีประมาทเลินเล่อขาดวิสัยทัศน์ไร้ภูมิปัญญาในการควบคุมโรค ในทางที่2ก็คือท่านจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ในการเร่งรัดจัดสรรยาและวัคซีน เพื่อประโยชน์บางอย่างสำหรับใครบางคน การจัดหาวัคซีนที่ล่าช้าใครได้ประโยชน์คะ พ่อค้าที่นำเข้าวัคซีนเถื่อนใช่หรือไม่ ท่านไม่ต้องตอบดิฉันก็ได้ค่ะ ดิฉันไม่สนใจตามหาใบเสร็จทุจริตเช็คบิลเพื่อจับโจรค่ะ แต่สิ่งที่ดิฉันสนใจติดตามคือการแก้ปัญหาให้ชาวบ้าน ที่ได้รับความเดือดร้อนการปล่อยปละละเลยให้โรคนี้ระบาดหนักยาวนานถึง5เดือนนี่คือใบเสร็จของความไม่มีใจในการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรค่ะ วัวตายครึ่งแสนวัวป่วยครึ่งล้านนี่คือใบเสร็จของความไร้ภูมิปัญญาของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรค่ะท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน ท่านประธานคะไม่ว่าจะเป็นทางที่1หรือทางที่2ดิฉันว่ามันก็น่าละอายพอๆกันค่ะ ท่านประธานสถานการณ์โรคระบาดลัมปีสกินนอกจากสะท้อนความไม่รู้ปัญหาไร้ภูมิปัญญาของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วดิฉันยังพบว่ารัฐมนตรีท่านนี้ไม่ได้รู้สึกสำนึกในอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญอีกด้วย รัฐมนตรีเฉลิมชัยเมื่อเกิดสถานการณ์ที่เป็นวิกฤต ท่านไม่ได้ทำหน้าที่ของตนในฐานะนักการเมืองค่ะ ท่านไม่รู้ว่าตำแหน่งแห่งที่ของท่านนี้ทำอะไรเพื่อประโยชน์พี่น้องประชาชนได้บ้าง ท่านประธานคะปัญหาโรคระบาดที่รุนแรงกรมปศุสัตว์รับมือเพียงลำพังไม่ไหวค่ะ กระทรวงเกษตรทั้งกระทรวงก็รับมือไม่ไหวค่ะ ต้องขอความร่วมมือจากครม.
เมื่อเห็นว่ามีสถานการณ์บางเรื่องที่เร่งด่วนกระทบต่อชีวิตประชาชน ก็ย่อมเป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีที่จะผลักดันให้รัฐบาลเกิดการตอบรับต่อปัญหาดังกล่าวให้เร็วที่สุด เพราะชีวิตประชาชนต้องมาก่อนค่ะ ท่านประธานคะ เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่รัฐฟลอริดาเกิดเหตุการณ์ตึกสูงถล่ม มีคนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก และหลายคนก็ไร้ที่อยู่ คำแรกที่ดิฉันได้ยินจากประธานาธิบดีของประเทศนี้ก็คือ ผมได้บอกกับเจ้าพนักงานรัฐว่าเหนือสิ่งอื่นใดหาสิ่งที่ต้องหาให้เร็วที่สุด ขอให้มองข้ามขั้นตอนเอกสารไปได้แล้วค่อยมาจัดการทีหลัง ท่านประธานอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญของรัฐมนตรีก็คือ การให้การสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ ในทางการเมืองก็คือการใช้วิจารณญาณ เพื่อตัดสินใจแก้สถานการณ์ให้ทันท่วงทีค่ะ แต่สำหรับประเทศไทยเมื่อมีการระบาดของโรคระบาด ฝ่ายการเมืองปล่อยปละละเลยทิ้งสถานการณ์เสียหายบานปลาย ท่านประธานคะจากการติดตามการทำงานของรัฐบาล ในเรื่องการควบคุมโรคนี้ ดิฉันเห็นความพยายามของฝ่ายข้าราชการประจำนะคะ กรมปศุสัตว์ได้ออกหนังสือเวียนให้เฝ้าระวังตั้งแต่เดือนสิงหาพ.ศ. 2563 ค่ะ เพื่อเตือนเรื่องการนำเชื้อลัมปีสกินเข้าอย่างเข้มงวด แต่ก็น่าเสียดายค่ะ ความกังวลของกรมปศุสัตว์ไม่ได้ถูกขยายผลให้เป็นมาตรการป้องกันอย่างสมเหตุสมผล เพราะมีเพียงการรับรู้หรือ awareness แต่ไม่มี political will ค่ะ ขาดแรงผลักดันทางการเมือง นอกจากนี้กรมก็ยังมีการจัดทำเว็บไซต์เพื่อรายงานสถานการณ์แพร่ระบาด และมีการออกแถลงการจากอธิบดีกรมปศุสัตว์ถึงสภาวการณ์ต่างๆ ท่านประธานคะ ในการแถลงการของกรมปศุสัตว์มีคนอยู่แค่3คน อธิบดีนั่งตรงกลางขนาบข้างด้วยรองอธิบดี2คนนั่งอยู่ในห้องเล็กๆไฟสลัว รับผิดชอบการสื่อสารทั้งหมดเพื่อจัดการสภาวกิจระดับชาติค่ะ นี่เป็นภาพที่สะท้อนระบบการทำงานของรัฐบาลที่ผู้คนทำงานจริง ต้องถูกปล่อยปละละเลยให้เผชิญหน้ากับประชาชน ปราศจากการสนับสนุนใดๆจากฝ่ายการเมืองค่ะ มากไปกว่านั้นในวันถัดมา อธิบดีกรมปศุสัตว์มีทัวร์ลงค่ะ อธิบดีถูกกล่าวโทษว่าการควบคุมโรคล้มเหลว แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลับไม่ทำหน้าที่แบกรับความภาระความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่ท่านทำก็คือ การออกไปพบประชาชนแจกของออกสื่อรับคำชม ท่านไม่ได้มีสำนึกแม้แต่น้อยว่าความผิดพลาดนั้นเป็นเพราะความเหลวไหลไร้ภูมิปัญญาของตัวท่านเอง ท่านประธานคะ เรื่องลัมปีสกินเป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างจากหลายเรื่อง ที่ดิฉันได้แสดงความไร้ภูมิปัญญาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร หากวิกฤตนี้เรามีผู้นำที่เป็นผู้ที่มีความรู้มีวิสัยทัศน์ ภาคการเกษตรจะถูกนำมาสร้างโอกาสใหม่ในสถานการณ์โควิดนี้ค่ะ พลิกชีวิตเกษตรกรจากสถานะที่ถูกวางเป็นภาระของสังคม มาเป็นผู้กอบกู้สถานการณ์ให้กับประเทศชาติได้ค่ะ ท่านประธานเมื่อไม่กี่วันดิฉันได้อ่านบทความจากผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านได้ประเมินสถานการณ์ที่ประเทศของเราต้องเผชิญในเร็วๆนี้ ซึ่งมีเรื่องน่ากังวลอยู่2เรื่องค่ะ เรื่องแรกคือเรื่องหลุมรายได้ จากวิกฤตโควิด ประเทศของเราจะประสบปัญหาการสูญเสียรายได้ ทั้งจากรายได้ของลูกจ้างนายจ้างผู้ประกอบการ และรายได้ที่สูญเสียไปจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ล่าช้า ตัวเลขของหลุมรายได้ที่หายไปจากปี 63 ถึง 65 หายไปถึง 2.6 ล้านล้านบาทค่ะ และเรายังจะต้องเผชิญกับสถานการณ์การฟื้นตัวภาคเศรษฐกิจที่ไม่เท่าเทียมค่ะ นั่นก็คือธุรกิจการส่งออกฟื้นตัวได้ แต่เป็นภาคธุรกิจที่มีการจ้างงานเพียง 8% ในขณะที่ธุรกิจภาคบริการที่มีการจ้างงานถึง 52% จะเติบโตช้ามาก จะฟื้นตัวช้ามาก ดังนั้นแม้ปีนี้การส่งออกจะโตค่ะ แต่ GDP เราจะเพิ่มเพียง 0.5% ซึ่งไม่เพียงพอต่อหลุมรายได้ที่ขาดหายไป มันทำให้ดิฉันมองถึงโอกาสทางด้านการเกษตรค่ะ ท่านประธานคะ ดิฉันเกิดและเติบโตมาในชนบท ดิฉันโชคดีที่มีโอกาสได้เรียนรู้ทางด้านการเกษตรและทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งมันทำให้ดิฉันมองเห็นโอกาสทางด้านการเกษตร และดิฉันจึงอาสาเข้ามาทำงานตรงนี้เพื่อหวังที่จะขับเคลื่อนประโยชน์อันนี้ให้เกิดกับประชาชนในชนบทบ้าง ดิฉันได้อภิปรายไปหลายครั้งในสภาแห่งนี้ ถึงเรื่องความได้เปรียบของความหลากหลายทางชีวภาพที่เรามีในชนบท พืชพันธุ์นานาชนิด จุลินทรีย์นานาชนิด ที่มีศักยภาพที่จะนำมายกระดับ สร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นกอบเป็นกำ เรามีจุลินทรีย์หลายสายพันธุ์ที่เป็นประโยชน์ในการปรับปรุงดิน หลายสายพันธุ์ที่เป็นโปรไบโอติกที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย มีหลายสายพันธุ์ที่สร้างสารชีวพันธุ์สำหรับการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ ในขณะที่โลกต้องการ อาหารปลอดภัย ประเทศของเรามีศักยภาพค่ะ เรามีพื้นที่ เรามีเกษตรกร เรามีนักวิชาการ เรามีองค์ความรู้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจที่มีมูลค่ามหาศาล แต่เป็นความโชคร้ายของคนไทยค่ะ ที่ประเทศของเรามีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งไม่ได้มีภูมิปัญญาพอที่จะเข้าถึงคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ แต่ที่โชคร้ายไปกว่านั้นค่ะ นายกรัฐมนตรีที่ไม่มีภูมิปัญญา ก็เลือกหยิบรัฐมนตรีที่เหลวไหลไร้ภูมิปัญญาพอกันมานั่งในตำแหน่งเจ้ากระทรวงที่กุมความเป็นความตายของพี่น้องเกษตรกรกว่าครึ่งประเทศ นี่มันคือข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนายกรัฐมนตรีค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การกระทำเช่นนี้มันเป็นการสะท้อนให้เห็นชัดว่าหัวใจของท่านไม่ได้อยู่ที่ประชาชนหัวใจของท่านไม่ได้อยู่ที่ผลประโยชน์ของประเทศท่านอาจจะคิดแค่การรักษาสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมเพื่อรักษาอำนาจของตัวท่านเองท่านอาจจะหวังแค่มีคนยกมือสนับสนุนให้ท่านอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป พฤติกรรมเยี่ยงนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเท่านั้นค่ะ แล้วจะให้ประชาชนไว้วางใจให้ท่านอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปได้อย่างไร ท่านประธานคะดิฉันขอยืนยันความเห็นเดิมค่ะว่าทั้งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นบุคคลซึ่งไร้ความรู้ความเข้าใจในปัญหาไร้ภูมิปัญญาที่จะนำมาแก้ไขปัญหาและไม่มีใจที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนค่ะ ท่านประธานคะบุคคลใดที่จะดำรงตำแหน่งนี้ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงหากไม่มีคุณสมบัติใน3ข้อนี้แล้ว ท่านจะเหลือคุณสมบัติอะไรให้อยู่ต่อคะ สำหรับดิฉันในนามพรรคเพื่อไทยค่ะขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่าดิฉันไม่ไว้วางใจทั้งสองท่านให้ดำรงตำแหน่งใดๆอีกต่อไป และดิฉันก็ทราบดีว่าไม่มีประโยชน์ที่จะร้องขอคะแนนจากพรรคร่วม แต่ดิฉันจะส่งข้อร้องเรียนไปยังสองท่านคือท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอให้ท่านได้มีสำนึกของความละอายแก่ใจค่ะ ท่านจะอยู่ต่อเพื่ออะไรล่ะคะ ดิฉันจะไม่ขอกล่าวหาว่าท่านหน้าด้านค่ะ เพราะที่ด้านไปกว่าหน้าคือใจของท่านค่ะ
สกุณาอย่าใช้คำนี้เลยนะครับญัตติเราก็รุนแรงพอสมควรแล้วนะ
ค่ะขอโทษค่ะท่านประธาน
ครับ
ทั้งท่านประยุทธ์จันทร์โอชาและท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน ทั้งสองท่านได้มีใจที่เสียสภาพของใจไปแล้วค่ะ ดิฉันจึงเห็นว่าท่านไม่เหลือความชอบธรรมใดๆที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป ขอบคุณค่ะท่านประธาน